อ่า อันนี้ก็จะเป็นร้านราเมง ราเมง ราเมงอะไรจำชื่อร้านไม่ได้ โม Momosanwaikiki
ไม่รู้อ่ะ อืม
Momosanwaikiki เขาว่าดัง รสชาติเป็นไงบ้างป๊า
ก็อร่อยดีครับ
นี่ของเพียส อยู่ตรง
อืม
Waikiki ชามละสิบเจ็ดเหรียญนะคะผม แต่คาราเกะยังไม่มา
อืม
อืม จริงๆอ่ะเราต้องตั้งกล้องเลยนะป๊าเนาะ
ใช่จริงๆต้องมีแบบขาตั้งกล้องอะไรประมาณเนี้ยตั้งไว้
อืม นี่นะครับ สไปซี่เมื่อกี้ นี่คาราเกะสิบสองเหรียญ นี่ มาชิมกัน อืม อืมข้าวซอย มันเป็นโคโคนัทเหรอ
ไม่รู้ว่า ใส่กะทิอ่ะ
ไม่รู้ทำไมมันเข้มข้นเหมือนต้มยำ ดูน้ำดิ
อืม
อือหือ อืม อร่อย แต่ถ้านิดหน่อยอย่างเงี้ยเราว่าเขาน่าจะให้เอาเข้าไปกินได้ อ
เดี๋ยวไก่เอาไปฮะอืม
ืม อืม อื้อหือ ขอลองชิมตรงเขาสิ
เฮ้ยเป็นเคยกินเลย
อืม จริงๆร้านเมนย่า อร่อย
อร่อยน้ำซุปอร่อยกว่า
อืม อืม อร่อยมาก
อ่ารสชาติเป็นไงบ้างป๊าป๊า
อร่อย
ผัดพริกเผา
แอนโทนีเป็นไงบ้างครับ ออกแบบพริกเผา
เออเหมือนผัดพริกเผา อ่าเหมือนบะหมี่ผัดพริกเผา เหมือนใช้เส้นราเมง
มาผัดพริกเผา
อืม
แล้วของคนนี้ล่ะ
ตัวเองน่าจะชอบ รสชาติคล้ายๆผัดสาหร่ายนะ
โอ้ยหวานป่ะ
เหมือนผัดพริกเผาอ่ะอืม
โทนี่กินเยอะๆนะ
มันเหมือนอยู่อันหนึ่งที่เราที่เราเคยกินที่เมืองไทยของไอ้เนี่ย อิชิตันอ่ะมันอิชิตันราเมงอ่ะแล้วมันจะมีอยู่เมนูหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นเมนูแห้งๆผัดเหมือนผัดกะเพราผัดพริกเผาอะผัดใบโหระพาคล้ายๆกัน อืม
ไข่โทนี่ชอบ
ก็อร่อยดี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ชื่อช่อง
Saleeya Mama Mia.
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
Whee!